สวัสดีครับท่านผู้ชม การโจมตีดินแดนอิสราเอลของอิหร่าน แม้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในการโจมตีเป้าหมายทางพลเรือน โดยพวกเขาเลียนแบบโพสต์แผนที่เตือนการโจมตีของพวกเขาให้ชาวอิสราเอลอพยพและหวาดกลัว ซึ่งตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอิสราเอลบอกว่ามี แปด คน ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บราว สามร้อย คน ด้าน บี บี ซี บอกว่ามีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสี่ คน บาดเจ็บกว่า สามร้อย คนเช่นกัน ซึ่งตัวเลขความสูญเสีย หากเปรียบเทียบกับอิหร่านที่สูญเสียพลเรือนมากกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ ราย บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คน ตัวเลขก็ยังห่างไกลกันครับ และหากพิจารณาความสูญเสียด้านโครงสร้างพื้นฐาน อิสราเอลได้รับความเสียหายจากโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ในเมืองไฮฟาเพียงแห่งเดียว ขณะที่อิหร่านถูกโจมตีโรงงานกลั่นน้ำมันและคลังน้ำมันหลายแห่งทั้งทางตะวันตก ทางใต้ และในเมืองหลวง และเมื่อพิจารณาความเสียหายของที่ตั้งทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ อิสราเอลยังไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยครับ ขณะที่อิหร่านมีรายงานความสูญเสียด้านอาวุธและคลังอาวุธ ตลอดจนสนามบินอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดครับ มีรายงานการโจมตีสนามบินนานาชาติเมราบัดในกรุงเตหะราน จนทำให้เครื่องบินแบบ F สิบสี่ Tomcat ที่หายาก ถูกทำลาย แม้ว่าจะจอดไว้ในหลุมบังเกอร์ที่มีบังเกอร์ป้องกันเป็นอย่างดีก็ตาม การโจมตีดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญขยายขอบเขตของอิสราเอลเพื่อทำลายความสามารถในการป้องกันไปทางอากาศของอิหร่านให้สิ้นซาก ซึ่งรวมถึงการทำลายกองบินปีกตรึงของกองทัพอิหร่านอีกด้วย ความพยายามของอิสราเอลที่จะทำลายระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่านทั้งหมด ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของปฏิบัติการทางอากาศโดยรวม ไม่เพียงแต่จะทำให้อิสราเอลสามารถปฏิบัติการเหนืออิหร่านได้อย่างอิสระ ในขณะที่พยายามทำลายโครงสร้างอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธพิสัยไกลของประเทศเท่านั้น แต่ยังทำให้อิสราเอลสามารถเข้าถึงน่านฟ้าของอิหร่านต่อไปได้นาน แม้ภารกิจหลักจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้แน่ใจครับว่า อิหร่านจะไม่ฟื้นคืนโครงการอาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งหมายความว่า จะต้องทำลายระบบป้องกันทางอากาศทุกด้านของประเทศ รวมถึงกองกำลังรบที่อ่อนแอของรัฐบาลด้วย นั่นก็คือการครองอากาศได้ถือว่ามีความสำคัญในสนามรบ ด้วยยุทธวิธี Seize and Destroy การครองอากาศได้ก็ถือว่าประสบชัยชนะไปแล้วมากกว่าครึ่ง ซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วครับ ทั้งในเลบานอน ซีเรีย ฉนวนกาซา และเยเมน ซึ่งแอดมินคาดว่า กองกำลัง ไอ ดี เอฟ จะหยุดก็ต่อเมื่อพวกเขาสามารถครองอากาศได้ทั่วทั้งประเทศ ซึ่งตอนนี้กองกำลัง ไอ ดี เอฟ เพิ่งจะทำการโจมตีทางอากาศที่เน้นไปที่ทางตะวันตกและเมืองหลวงของอิหร่านเท่านั้น และพวกเขาเพิ่งจะเริ่มเคลื่อนการโจมตีไปทางตะวันออก นอกจากนี้อิสราเอลจะหยุดก็ต่อเมื่อพวกเขาได้ส่งหน่วยรบคอมมานโดลงไปถล่มฐานทัพลับใต้ดินโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ทั้งหมด และหากประเมินจากความสามารถของขีปนาวุธของอิหร่านแล้ว แม้ว่าขีปนาวุธส่วนใหญ่จะถูกสกัดได้ แต่ก็ยังมีส่วนน้อยครับ ที่สามารถเข้าถึงเมืองใหญ่ของอิสราเอล กองกำลัง ไอ ดี เอฟ ต้องแน่ใจครับว่า สามารถทำลายแหล่งผลิตและคลังขีปนาวุธของอิหร่านแล้วทั้งหมดจนไม่เหลือความสามารถที่จะโจมตีอิสราเอลได้ หรือเหลือความสามารถเพียงเล็กน้อย เช่นการยิงขีปนาวุธของกลุ่มกบฏฮูตีที่ยิงได้วันละลูกสองลูกกระปิดกระปอย ระบบป้องกันทางอากาศสกัดกั้นได้ทั้งหมด เรียกว่าคุมเกมอยู่ ซึ่งหากอิหร่านต้องการแก้แค้น มีทางเดียวครับ คือการลักลอบเอาอาวุธนิวเคลียร์หิ้วเข้าไปจุดระเบิดโดยการก่อวินาศกรรมก่อการร้าย ซึ่งอิสราเอลยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ซึ่ง ความพยายามล้มล้างการปกครองโดยการสังหารนายอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมนีอี นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูพูดอย่างชัดเจนครับว่ามันเป็นไปได้และเขาตกเป็นเป้าหมาย หากการปกครองถูกเปลี่ยนแปลงความปลอดภัยของอิสราเอลก็เกิดขึ้น ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นได้ครับว่าสหรัฐอเมริกามักจะสนับสนุนผู้นำในด้านตะวันออกกลาง ที่เป็นมิตรมีผลประโยชน์มอบให้เช่นในเลบานอนประธานาธิบดีโจเซฟอูนอดีตผู้บัญชาการกองทัพเลบานอนก็เป็นประธานาธิบดีที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุน ส่วนจำนวนสสในรัฐบาลที่มาจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์มีจำนวนสัดส่วนไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและกว่าอิหร่านจะไปถึงจุดนั้น อายาตอลเลาะห์คาเมนีอีต้องชั่งใจแล้วครับว่าจะยอมถอยยอมแพ้อับอายขายขี้หน้าเพื่อรักษาอำนาจไว้หรือจะยังต้องสู้รบกันต่อไปทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าผลสุดท้ายมันจะจบลงด้วยหายนะไม่ต่างกับรัฐบาลอันอาซาดที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ในรัสเซียและถูกลิบสมบัติจากคำสั่งของรัฐบาลของปูติน ซึ่ง ในการประชุม จี เจ็ด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาจะไม่ลงนามในร่างแถลงการณ์ของผู้นำกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ที่เรียกร้องให้ลดระดับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ทรัมป์กล่าวว่าอิหร่านจะต้องไม่มีอาวุธนิวเคลียร์และอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง ผมคิดว่าอิหร่านจะไม่ชนะสงครามนี้และพวกเขาควรพูดคุยและควรพูดคุยทันทีก่อนที่จะสายเกินไป ด้านเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่า เธอแจ้งต่อนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเมื่อวันอาทิตย์ว่า ท้ายที่สุดแล้วการทูตเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับอิหร่าน แต่ไม่ได้เรียกร้องให้หยุดยิงทันทีฟอนเดอร์เลเยนกล่าวว่า เธอเห็นด้วยกับเนทันยาฮูผ่านทางโทรศัพท์ว่า อิหร่านไม่ควรมีอาวุธนิวเคลียร์โดยไม่มีคำถามใดๆทั้งสิ้น ซึ่งการประเมินว่าอิหร่านจะแพ้สงครามและจากเหตุการณ์โจมตีอิหร่านอย่างต่อเนื่อง จนมีความเสียหายจำนวนมาก และแม้ว่าอิหร่านจะขอความช่วยเหลือบ่ายหน้าไปหาใครก็ไม่มีใครช่วยครับ โดยปูตินทำได้เพียงประณามอิสราเอลและบอกว่าจะยืนเคียงข้างอิหร่านเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเป็นรูปธรรม เพราะตนเองก็ยังติดหล่มสงครามในยูเครนอยู่ ซึ่งมันก็ซ้ำรอยกับซีเรียนั่นแหละครับ รัสเซียไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะช่วยอะไรใครได้ในขณะนี้ ด้านปากีสถาน ซึ่งมีรายงานว่าได้ประณามอิสราเอลเช่นกัน ก็ได้สั่งปิดพรมแดนปากีสถานกับอิหร่านแล้วครับ ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง เนื่องจากริมพรมแดนปากีสถานอิหร่าน เต็มไปด้วยชนกลุ่มน้อย ที่อิหร่านควบคุมอยู่ และเมื่อรัฐบาลเตหะรานอ่อนแอ ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ก็อาจจะเปิดปฏิบัติการทางทหารกับปากีสถานขึ้นได้ ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ ความอ่อนแอของอิหร่านยังสะท้อนออกมาครับ จากความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐบาลเตหะรานที่ส่งสัญญาณไปถึงรัฐอาหรับสามชาติ ได้แก่ กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย และโอมาน ให้กดดันทรัมป์เพื่อโน้มน้าวอิสราเอลให้ตกลงหยุดยิงทันที เพื่อแลกกับความยืดหยุ่นของเตหะรานในการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ โดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวจากอิหร่านสองราย และแหล่งข่าวในภูมิภาคสามราย โดยเตือนว่า หากไม่กลับมาเจรจากันระหว่างประเทศคู่สงคราม ความขัดแย้งอาจทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานทั่วอ่าวตกอยู่ในอันตราย และอาจส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันและเศรษฐกิจโลกโดยรวมได้ นั่นก็คือการปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งก็มีรายงานด่วนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาระบุครับว่าท่าเรือคอฟ้าการของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถูกโจมตี มีรายงานว่าเกิดเพลิงไหม้บนเรือสินค้าสามลำที่บรรทุกน้ำมันดิบ ที่ทอดสมอเรืออยู่บริเวณท่าเรือคอฟ้าการใกล้เมืองฟูไจรา นอกชายฝั่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นอกจากนี้ครับ ยังมีรายงานการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส จนทำให้เรือสินค้าที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสถูกรบกวน ไม่อาจแจ้งพิกัดการเดินเรือขณะเดินเรือผ่านช่องแคบดังกล่าวได้ บริษัทแอมบรีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงทางทะเลของอังกฤษ กล่าวว่าบริษัทได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริเวณทางตะวันออกของเมืองคอฟ้าการในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประมาณ ยี่สิบสอง ไมล์ทะเลใกล้กับช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งหากเหตุเพลิงไหม้เกิดจากการโจมตีของอิหร่านแล้วก็นั่นจะเป็นข้ออ้างเป็นอย่างดีที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเข้าแทรกแซงครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ